คอมเมนต์นี้บอกว่าเงินเดือนตันที่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็ตันตอนอายุ ห้าสิบสี่ นะครับ พอเกษียณมาแล้วจะมีบำนาญ ห้าหมื่นสามพัน เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันว่าเกษียณเป็นกบขกับไม่เป็นกบขแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้เดี๋ยวตามคอมเมนต์นี้เลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะใช้ตาราง สามสามเก้า ในการช่วยคำนวณนะครับเป็นตารางตัวคำนวณบำเหน็จบำนาญนะครับซึ่งก็ตัวนี้นะครับก็มีในอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะแยะมากมายนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของตาราง สามสามเก้า ที่เอาไว้ ใช้งานของเพจเร่งกำไรนะครับซึ่งตัวนี้ ก็วิธีการใช้งานนะครับก็ตามตัวอย่างเลยนะครับเราก็จะมากรอกข้อมูล ห้า ปีนะครับซึ่งเคสนี้พี่เขาบอกว่านะครับเงินเดือนตันที่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย ต่ออายุ ห้าสิบสี่ นะครับแสดงว่าอายุ ห้าสิบสี่ ถึง หกสิบ เนี่ยก็กรอกเลยนะครับ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย มันก็จะเฉลี่ยออกมาให้นะครับ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย ก็คือเฉลี่ย หกสิบ เดือนเนี่ยเท่านี้เลยนะครับ นะทีนี้เขาบอกว่าอายุราชการ สามสิบเก้า ปีนะครับ สามสิบเก้า ปีเราก็มากรอกตรงนี้นะครับ สามสิบเก้า ปี ซึ่งตรงนี้เป็นตัวการคำนวณแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดไม่ไม่เป็นกบขเนี่ยไม่เป็นนะครับไม่เป็นกบขเนี่ยถ้าเกิดอายุราชการ สามสิบเก้า ปี ห้า เดือนนะครับ เขาก็จะปัดลงเหลือ สามสิบเก้า ปีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น หกเดือน หนึ่ง วันขึ้นไปนะครับเขาก็จะปัดเป็น สี่สิบ นะครับแต่กรณีของกบขเนี่ยเขาก็ต้องเอาเศษ เดือนกับวันไปคิดนะครับก็จะออกมาเป็นจุดทศนิยมแต่ตอนนี้เราจะคิดคร่าวๆให้มันตรงลงตัวง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็เอามาใส่ตารางแล้วเราก็คำนวณดู จากการคำนวณแล้วนะครับก็คือถ้าไม่เป็นสมาชิกกบขนะครับไม่เป็นสมาชิกกบขเนี่ยจะมีบำนาญ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเก้าร้อย บาท แต่การเป็นสมาชิกกบข นะครับได้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ ห้าหมื่นสามพัน เจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับเมื่อเอามาเปรียบเทียบกันระหว่าง เป็นกบขกับไม่เป็นกบขนะครับบำนาญเนี่ยจะต่างกัน หกพัน นะครับและถ้าหากว่าเสียชีวิตบำเหน็จตกทอดก็ต่างกันอีก หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเกษียณแล้วเลือกรับบำเหน็จนะครับก็จะได้เท่ากันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่นะครับถ้าเลือกรับบำเหน็จอย่าลืมนะครับว่าจะได้เท่ากันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่คนที่เป็นสมาชิกกบขเนี่ยก็จะมีเงินอีกก้อนหนึ่งจากกบขนะครับจากกบขอีกก้อนหนึ่งซึ่งเงินของกบขเนี่ยจะได้เกือบทั้งหมดในแอปนะครับยกเว้นส่วนที่เป็นเงินชดเชยกับเงินประเดิมนะครับที่จะไม่ได้ ก็ประมาณนี้ จากการคำนวณเมื่อสักครู่นะครับแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเคส ของแต่ละคนนะครับสำหรับเคสของผมเองนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับตามตรงว่า ตอนแรกก็คำนวณแล้วก็ตกใจนะครับ ก็คือคือเวลาไปเจอพี่ๆหรือว่าเจออะไรพวกนี้ครับก็คือเป็นนักเรียนทหารเนี่ยก็จะนับตอนอายุ สิบแปด นะครับเกษียณมาเนี่ยก็จะมีเวลาราชการประมาณ สี่สิบสอง ปี สี่สิบสอง ปีเนี่ยถ้าเกิดบางคนก็เก็บวันทวีคูณมีนู่นมีนี่อะไรพวกนี้ครับก็จะได้มีโอกาสที่จะได้เต็ม ห้าสิบ ปีนะครับแล้วก็จะเกษียณเนี่ยได้บำนาญเต็มนะครับถ้า เงินเดือนนะครับ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย เนี่ยเขาก็จะไปเกษียณที่เนี่ยนะครับเอ้ยเกษียณเป็นผู้รับบำนาญก็จะได้บำนาญ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับแต่สำหรับ พวกผมนะครับข้าราชการปัจจุบันนะครับก็จะได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นนิดๆนะครับ ตรงนี้แหละ ที่พอเห็นตัวอย่างนี้เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็เกิดคำถามขึ้นมาอ้าว แล้วจะทำยังไงล่ะนะครับ จะเรียกร้องจะแก้กฎหมายซึ่งตรงเนี้ยก็เชื่อว่าก็คงมีหลายคนทำนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็เลยเฮ้ย หรือว่าเราจะต้องเก็บเงินให้มากขึ้นนะครับพูดง่ายคือถ้าเป็นข้าราชการรุ่นก่อนๆอาจจะไม่ต้องเก็บตังค์นะครับเพราะบำนาญเยอะนะครับแต่ว่า ผมเองคิดว่าเฮ้ยเราก็ต้องเก็บให้มากขึ้นก็ต้องออมให้มากขึ้น เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะเอามาชดเชยในส่วนที่มันหายไปนะครับ ก็ไอเดียประมาณนี้ทีเนี้ย ผมเองก็พยายามพูดในหลายหลายถ้ามีโอกาสนะครับก็คือจะพูดกับเพื่อนกับพี่กับอะไรที่รุ่นหลานเขาเดียวกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ย พี่รู้ไหมว่า พี่ๆที่เราเห็นนะคนข้างบนที่เราเห็นที่เขา เติบโตไปแล้วก็วันหนึ่งเขาก็เกษียณนะ เราก็หวังว่าวันหนึ่งเราก็จะเป็นเหมือนพี่เขาแหละนะครับพอพี่เขาไปนะครับเราก็ค่อยขยับขยับขึ้นไปแล้วชีวิตเราก็จะเหมือนพี่เขานะครับ พี่เขาอ่าพอช่วงท้ายๆคนที่ตั้งใจทำงานนะครับขยันตั้งใจทำงานเนี่ยก็จะได้เติบโตไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีสำคัญ ความเป็นอยู่ที่ดีแต่สำหรับใครที่ไม่ขยันนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าจะไปไหนนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็ตั้งเป้าตั้งใจทำงานแล้วก็ขยัน แต่รู้ไหมว่า ต่อให้ตั้งใจทำงานแล้วก็ขยัน แต่ด้วยกฎระเบียบที่มันเปลี่ยนไปการเป็นสมาชิกกบขยังไงเราก็จะไม่ได้เท่าพี่เขานะครับโดยเมื่อเราไม่ได้ที่เขาเนี่ย แสดงว่าเราอาจจะต้องออมเองให้มากขึ้นก็พูดง่ายคือก็ก็เลยมาเริ่มออมนะครับก็จะเป็นตัวอย่างการออมให้มากขึ้น นะครับปัจจุบันกบขเนี่ยก็สามารถออมได้ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งที่ สำคัญเหมือนกันนะครับก็คือ ตอนที่จบใหม่ๆเนี่ยก็จะมักถูกปลูกฝังว่าเฮ้ยทำงานอย่าหวังขั้นนะครับ ซึ่งคนที่พูดแบบนี้เขาก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าการคำนวณแบบก่อนเนี่ยไม่ว่าท่านจะตันเร็วตันช้านะครับพอสุดท้ายเนี่ย ก็ตันอยู่ดีนะครับเมื่อไปตันปุ๊บ นะครับเงินเดือนสุดท้ายเอามาคิดเวลาราชการกับเงินเดือนสุดท้ายหารด้วยห้าสิบเนี่ย มันก็ออกมาไม่ต่างกันพูดง่ายๆคือระหว่างคนขยันกับคนคนขยันกับคนไม่ขยันเนี่ย ถ้าเงินเดือนไม่ห่างกันมากนะครับ สุดท้ายก็มีโอกาสได้รับบำนาญเท่ากัน แต่การเป็นสมาชิกกบขนะครับมันเอื้อให้คนขยันเนี่ย ที่ได้ขั้น เยอะๆนะครับมีโอกาสสร้างเงินกบขโตกว่า ในขณะที่ออมเงินเท่ากันนะครับหมายความว่า ทุก เราถูกหักแบบปกติอยู่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าใครที่ได้สองขั้นบ่อยๆได้รับการประเมินแล้วเงินเดือนเป็นเปอร์เซ็นต์ข้ามขึ้นเยอะๆขึ้นเยอะๆนะครับพูดง่ายๆคือคนที่เก่งขยันได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนที่เร็วกว่าเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินสะสมอ่าเงินสมทบจากรัฐ นะครับแล้วก็เงินชดเชยจากรัฐเนี่ย ที่ในปริมาณที่มากกว่าสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงเนี้ย มันก็ทำให้ เกิดความแตกต่างนะครับ ผมก็มักจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะไอ้ที่พี่เขาพูดมานะเขาพูดไม่ผิดนะ เพราะในยุคเขาอ่ะเขาคิดบำนาญแบบนี้แต่พอในยุคของเราอ่ะ คนที่เก่งขยันและได้ขั้นเยอะเขามีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนกับกบขได้มากขึ้นเพื่อที่จะไปชดเชยส่วนที่มันหายไปนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะไปสอนน้องว่าทำงานอย่าหวังขั้นอ่ะมันอาจจะไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องสอนใหม่ว่าเฮ้ย เราต้องทำงานหวังขั้นอย่างยุติธรรมนะครับคำว่าอย่างยุติธรรมก็หมายความว่า ถ้าเรา ทำงาน นะครับแล้วเราคิดว่าเราทำงานเยอะเราก็ควรจะได้ขั้นนะครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยคิดเข้าข้างตัวเองว่าเอ้ยตัวเองทำเยอะทำเยอะ มันมนุษย์ทุกคนนะครับคิดว่าตัวเองทำงานคุ้มค่าแล้วก็เยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคนที่จะเยอะจริงๆ อันนี้ก็ต้องเป็นต้องให้สิทธิ์กับผู้ สิทธิ์กับผู้บัญชาการพิจารณานะครับแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไงก็ไม่ได้ไม่มีโอกาสนะครับไม่ถูกกับผู้บัญชาหรือว่าเป็นที่ที่มันไม่เอื้อท่านอาจจะพิจารณาออกจาก safe zone นะครับก็คือพูดง่ายคือย้ายที่ทำงานนะครับ ถ้าย้ายที่ทำงานไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้เลย อะไรทำให้ดีขึ้นก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ท่านอาจจะต้องหาช่องทางอื่นๆนะครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าท่านจะไปเจอช่องอะไรนะครับแต่ก็แค่แนะนำว่า เราให้ทำงานอย่างหวังขั้นอย่างยุติธรรม นะครับแล้วก็อย่าคิดเข้าข้างตัวเองเยอะนะครับเพราะผมก็เคยเห็นว่าบางคนโอ้โหอยากได้ขั้นจังนะครับแต่ผมนั่งดู มัน คือมันให้ไม่ได้นะครับมันให้ไม่ได้เพราะว่าให้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไปเอาเปรียบคนอื่นด้วยนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้คลิปนี้ได้รับการแชร์แล้วก็ส่งต่อนะครับก็มีสองเรื่องนะครับก็คือหนึ่ง เราไม่ได้บำนาญเยอะเหมือนพี่เขา สอง ทำงานอย่างหวังขั้นอย่างยุติธรรมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ